โอ้เรือขนสินค้าขนาดใหญ่ กำลังสิสวนกันเนาะค่ะ นู้นอันนู้นก็ ขนตู้คอนเทนเนอร์เต็มลำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เรือลากจูงสินค้า อีกลำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝั่งปากน้ำ สมุทรปราการค่ะ อยู่ ริมตลาดนี่เนาะค่ะเนาะพอดียายมา หาซื้อ กับข้าวยายก็ได้มาเห็น เรือลำใหญ่ บรรทุกสิ่งของเต็มลำสวนทางกันเนาะค่ะ นั่นจ้ะ ลำนั้นก็ไปถึงโน่นแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็วิ่งเร็วเนาะค่ะ นะคะ โอ้มีเรือใบนำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายจะพาพี่ๆชมเรือใบ ก่อนสิเรือลำใหญ่สิ บังเนาะค่ะนู่นค่ะ มีเรือใบ ออกมาโต้คลื่นเนาะค่ะเนาะ ก็คือยังบ่มีคลื่นปานใดนะนู่นน่ะจ้ะ นะคะส่ง ออก ปากอ่าวไทยพู้นล่ะค่ะ อันนี้ค่ะนู่นก็อีกลำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คันยายข้ามมาฝั่งปากน้ำก็สิเห็นเรือ หลายลำสวนทางกัน นำสินค้า ไปส่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในประเทศมั่งต่างประเทศมั่งเนาะค่ะเนาะเรือลากจูงนี่น่าสิส่งในประเทศเรานี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาจังหวัดนี่ก็ได้ชมเรือหลายลำเลยเนาะค่ะโน่นน่ะจ้ะ จะไปฮอดพู้นล่ะค่ะ เพิ่นก็วิ่งเร็วของเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ยายก็ยืนอยู่ริม ฝั่งตลาดนี่ล่ะจ้ะ ก็เลยมาเก็บภาพมาฝาก ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ภาพอาจจะโยกไปโยกมาเนี่ยนี่ค่ะ ตลาดที่ยายสิมาเนาะค่ะเนาะ โอ้น้ำก็เพียมเนาะค่ะ เรือใหญ่ผ่าน น้ำก็กระเพื่อมนี่ล่ะค่ะเพิ่นถึงได้ทำ คานกั้นไว้เนาะค่ะเนาะว่าซั้น มันก็ทรุดไปเรื่อย ค่ะ มุมนี้สวยงามมากเลยเนาะค่ะ เรือหลายลำ อืมลำใหญ่ก็ไปฮอดพู้นแล้วเนาะค่ะ ค่ะยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เก็บภาพเรือสินค้า มาฝากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปให้ยายเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ